ตัตตวา
ปัปปะสัง
ปะ ปะสัง
เทถา
เทหะ
มิพันเต
มิหันเต
อหังพันเต
อะระหังหันเต
ปัปปะสัง
ปะสัง
ญาจามิ
ญาจามิ
ทุติยัมปิ
ปัจจุมิ
อหังพันเต
อะระหังหันเต
สัพพสัง
สัพสัง
ญาจามิ
ญาจามิ
ตาติยัมปิ
ปัสยาติ
อหังพันเต
อะระหังหันเต
อรหังพันเตวะสัน
สัพ ปัปพสัง
ปะสัง
ญาจามิ
ญา
สัพพทุกขา
จามิ สุปาตะ
ติสรณะ
ทิสสนะ
นิพพานะ
มิหานะ
สัจฉิ
สัสสี
กรตายะ
กาลตานะ
อิมัง
อิมัง
กาสวัง
กาสวัง
เทตวา
ปัจจตวา
ปภาเทถา
ปะกตาหิวะ
มังพันเต
มังหันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาปะหานะ
อามา สัพพทุกขา
สาหุปะ
ยกมือขึ้น
ติสรณะ
อาชานะ
นิพพานะ
มิหานะ
สัจฉิ
สาสี
กรณฐายะ
กาลวะหายะ
เอตัง
เอตัง
กาสวัง
กาสาวัง
ทัตตวา
อัตตวา
ปภาเทถา
ปะหาหิหะ
มังพันเต
มังหันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาหานะ
เอา แขนขวาออกมาถอดแขนขวาเออ เอาออกกันเออ เอาเอาเด้อ
ยกมือขึ้นคือเก่า
ยกมือขึ้น นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
เกสา
เกสา
โลมา
โลมา
นาขา
นะคะ
ทันตา
ทันตา
ตาโจ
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 ทันตา
ทันตา
นาขา
นะคะ
โลมา
โลมา
เกสา
เกสา
อาคุ้มผ่าขึ้นเลยครับทามิพันเต
วันนาปวันทานาเต
สาพัง
สหัง
อปาราทัง
อปะระหัง
สมัทธมิ
ปตาอวตเม
พันเต
หันเต
มายา
มายา
กาตัง
ปะตัง
ปุญญัง
ปุญญัง
สามินา
สามินา
อะโนโม
อานุโม
อิตาพัง
ปาติหัง
สามินา
สามินา
กาตัง
กาตัง
ปุญญัง
บุญญัง
ไมหัง
ไมหัง
ทาตะพัง
หาตะหัง
อุกาสา
ภูกสา
การุญัง
กาลุญัง
กาตวา
อัตตวา
ติสรณี
ติสารณี
นาสหา
นิสหา
สีรานิ
สีรานิ
เทถา
เตหะ
เมพันเต
มิหันเต
อาหังพันเต
อะระหังหันเต
สารณสีรัง
สารนาสีลัง
ญาจามิ
ยาจามิ
จูติยามปี
ปัจ
ทุติยัมปิ
จุ ทุยัมปิ
อหังพันเต
อรหังพันเต
ปะสิสารณสีรัง
สารนาสีลัง
ญาจามิ
ยาจามิ
จูติยามปี
ยาจามิ
อหังพันเต
อรหังพันเต
สารณสีรัง
สารนาสีลัง
ญาจามิ
ปัญญาจามิ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
ยะมหังวิตังวะเทหิ
อุกา
อามาพันเต
อาวันเต
ปานา
ปานา
ทิปาตา
อาปาตินา
เวรมณี
เวรมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สัมมาทิญามิ
สัมมาทิยามิ
อาทินนา
อาทินนา
ทานา
ปะหานะ
เวรมณี
เวรมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สัมมาทิญามิ
สัมมาทิยามิ
อาพรหมจาริยา
อะอาจัง
อัพพมจาริยา
อะอาหมจามินา
เวรมณี
เวรมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สัมมาทิญามิ
สัมมาทิยามิ
มุสา
นะมุสา
วาทา
วาทา
เวรมณี
เวรมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สัมมาทิญามิ
สัมมาทิยามิ
สุรา
สุรา
เมรยะ
เมรยะ
มัจฉปามา
มาปาชนะ
ทัฏฐานา
ทานะ
เวรมณี
เวรมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สัมมาทิญามิ
สัมมาทิยามิ
วิการโภ
วิกาลโห
ชนะ
ชนะ
เวรมณี
เวรมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สัมมา
สัมมา
ทิญามิ
ญามิ
นัจจคี
นะญาตคี
ตาวา
ตาวา
ทีตา
ทีตา
วิสุกา
วิสุขา
หัสสานา
หัตตนะ
เวรมณี
เวรมณี
สิกขา
สิกขา
ปะทัง
ปะทัง
สัมมา
สัมมา
ทิญามิ
ทิยามิ
มารา
มาลา
คันธปิเร
คันธเร
ปานา
ปะหานะ
ธารณะ
ธารณะ
มันดา
มันดา
นาวิภูสา
นาหิสะ
นัฏฐานา
นาหานา
เวรมณี
เวรมณี
สิกขา
สิกขา
ปะทัง
ปะทัง
สัมมา
สัมมา
ทิญามิ
ญามิ
อุจจาสา
อุจจาสา
นามหาสัญญนา
อาหาสิกขา
เบรามณี
เวรมณี
สิกขา
สิกขา
ปะทัง
ปะหัง
สัมมา
สัมมา
ทิยามิ
นามามิ
สาตารุ
สาตารุ
ปาราสาตา
ปาราจาสา
ปฏิฆาหานา
ปะตาหานา
เวรมณี
เวรมณี
สิกขา
สิกขา
ปะทัง
ปะหัง
สัมมา
สัมมา
ทิยามิ
ญามิ
เอาผมลง
ก้มหัวลงก้มหัวลงก้มหัวลงไปอีก
ปทานิสมาธิยามิอมพันเต
อรมันเต
โตติยามปิอิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิอมพันเต
อรมันเต
ตาติยามปิอิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิอมพันเต
อมหันเต
อิมานิ
อมิ
ทัสสะสิกขา
สิกขา
ปทานิ
ปะหานิ
สมาธิยามิ
สัมมาหามานิ
ทุติยามปิ
ปัจจตัง
อิมานิ
อิมานิ
ทัสสะสิกขา
สิกขา
ปทานิ
ปะหานิ
สมาธิยามิ
สัมมาหานามิ
ตาติยามปิ
ปัจจตัง
อิมานิ
อิมานิ
ปัญจสิกขา
ปัญญสิกขา
ปทานิ
ปะหานิ
สมาธิยามิ
สัมมาทิยามิ
กาสา
ปะสา
วันทามิพันเต
วันเต
สาพัง
สัง
อัปปะระทัง
อปะหัง
ขมัทมิ
สัมมา
พันเต
พันเต
มยา
มยา
กาตัง
ปะตัง
ปุญญัง
บุญญัง
สามินา
สามินา
อานุโม
อานุโม
อิตาพัง
ปฏิหัง
สามินา
สามินา
กาตัง
ปะตัง
ปุญญัง
บุญญัง
ไมหัง
ไมหัง
อาตพัง
อันตหัง
สาธุ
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 อนุโมทา
กราบสามเทื่อ
มิ
หืม
บอกคนนี้ที่จะบาดบอกคนนี้ เจ้าบอกคนนี้
บ่บ่ยากหรอกบ่บอกก็ได้ดอก